นี่คือถ้ำมรกตครับ อยู่ที่เกาะมุดจังหวัดตรัง เป็นความมหัศจรรย์ใจที่ธรรมชาติรังสรรค์นะครับ ออกมาได้อย่างสวยงามและลงตัวสุดๆ การพบเจอถ้ำมรกตเนี่ยเกิดจากคนท้องถิ่นครับ เข้าถ้ำต่างๆทางทะเลเนี่ยเพื่อไปหานกนางอีแอ่น หาไปหามาก็เจอถ้ำมรกตนี่แหละครับ ส่วนที่มาของชื่อนะครับ คือเกิดจากการที่เราว่ายน้ำเข้าไปนะครับ เพลิดเพลินเสร็จแล้วเรามองกลับไปเนี่ย เราจะเห็นว่าสีน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตครับ นั่นเป็นที่มาของชื่อนั่นเองนะฮะ ทีนี้ครับนอกจากสวยแล้วเนี่ยยังมีความสนุกครับ ก็คือตอนที่เราว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำนี่แหละครับ ระยะทางประมาณ แปดสิบ เมตรครับ ในถ้ำมืดหมดเลยครับ แล้วเราก็ว่ายน้ำด้วยความเงียบสงัดด้วยความมืดนะครับ ถ้าถ้าเรามากับทัวร์เนี่ยเราจะได้สนุกครับผม เพราะว่าทัวร์เนี่ยคนเยอะ และเขาก็ลากกันเป็นแถวเป็นแพนะฮะ คุยไปว่ายน้ำไป ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีหาดหุบเขาที่สวยที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ นี่คือ Unseen Thailand ของจริงครับ ผมได้บันทึกเรื่องราวของการมาถ้ำมรกตไว้ที่นี่ฮะ คลิปนี้ครับถ้ำมรกตครับ จังหวัดตรัง
อันนี้ ลุง ลุงให้มา โอเค พร้อม โอเคเดี๋ยวเราไปถึงเชือกกันเร็ว มาเร็ว มีกันอยู่สองคน
นี่เป็นบริเวณหน้าถ้ำมรกตครับผมที่หลังเกาะมุกครับ การเข้าถ้ำมรกตนะครับก็จะมีเชือกไว้ให้นะฮะผูกตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงท้ายเรือครับ เราก็ลากตั้งแต่ท้ายเรือมาถึงปากถ้ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ว่ายน้ำต่อนะผมก็มีการสำรวจข้างล่างนิดนึงว่ามีอะไรอยู่เพราะหลายคนทำโกโปรตกแถวนี้ฮะ
โอเค เข้ามาแล้ว เอ้าซ้ายหรือขวาเนี่ย ขวาขวา อยู่ข้างในเลย
ตรงนี้เราไม่มีทัวร์นะครับ ไม่มีใครบอก แล้วลุงก็ไม่ได้บอกด้วย ลุงแค่บอกว่าว่ายเข้าไปเลย จริงๆมันจะมีทางแยกนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาต้องถามไปก่อนนะฮะ
โอ้โห ไม่รู้ มันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นขนาดนั้น
คือเข้ามานิดนึงนี่คือข้างในคือมืดเลยนะฮะ ไฟฉายที่หัวเนี่ย ไม่ได้ส่องสว่างให้เราเห็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ นี่คือมืดเลย ระยะทางจากปากถ้ำไปถึงตรงหาดเนี่ย แปดสิบ เมตรนะครับ ผมตามเสียงไปอย่างเดียวเลย สัญชาตญาณล้วนๆนะครับผม แล้วก็มาเจอปากถ้ำอย่างนี้ฮะ
นี่คือ บรรยากาศข้างในที่เรา ว่ายน้ำกันมาเนาะ ว่ายอย่างเงี้ย <laughs> ว่ายตักเงี้ย ที่อยู่ใน บริเวณข้างในถ้ำของถ้ำมรกตฮะที่นี่ที่จังหวัดตรัง คนตึมเลย สวยมาก โอ้ดูสวยมาก สวยมาก มีหาดด้วยโคตรเก๋ จากธรรมชาติ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นทิวเขาล้อมรอบดู โอ้ สวยงามจริงธรรมชาติตรงนี้ มันเก๋ตรงที่มันมีหาดจริงอ่ะ <laughs> นี่คือพี่ๆแก๊งทัวร์ฮะที่เขามาทัวร์ก็ จะเห็นเป็นภาพตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่ในอินเทอร์เน็ตละที่เขาเกาะเป็นขบวนขบวนกันฮะ แช่น้ำก่อน ขออยู่ที่นี่สักประมาณสิบห้านาทีแล้วกัน